ลิงสวมมงกุฎ เมื่อเซี่ยงหวี เข้ายึดพระราชวัง และสังหารพระเจ้าฉินที่สามแล้ว ก็จัดแจงเก็บกวาด พระราชทรัพย์อันประกอบด้วย แก้วแหวนเงินทอง รวมทั้งสาวสนมกำนันนางมากมาย เตรียมเดินทางกลับเมืองซานตงทันที และเซี่ยงหวี มิได้ปล่อยให้พระราชวังร้างเอาไว้ มีบัญชาให้จุดไฟเผาเสียด้วย ในครั้งนั้น ไฟลุกไหม้อยู่3 เดือนจึงค่อยสงบลง ระหว่างที่เผาทำลายพระราชวังอย่างคนบ้าคลั่งสงครามนั้น ใครคนหนึ่งในกองทัพได้ทูลต่อเซี่ยงหวี ซึ่งบัดนี้ กลายเป็นพระเจ้าสีฉูเป้าอวงว่า อันเมืองหลวงนั้น ประกอบไปด้วยลักษณะชัยภูมิที่เหมาะสมมาก สมควรที่พระองค์จะตั้งเมืองอยู่ที่นี่ เซี่ยงหวี มองดูปราสาทราชวังแล้วก็สะท้านใจ เกิดความรู้สึกคิดถึงบ้านขึ้นมาทันที จึงตอบกับคนนั้นไปว่า ธรรมดาคนที่ได้ดีแล้ว ไม่คืนกลับบ้านเมืองของตนนั้น เปรียบเสมือนหนึ่งคนสวมใส่เสื้อผ้าแพรพันอันงดงามตระการตา และเดินออกจากบ้านในเวลากลางดึก จะมีใครแลเห็น หรือชื่นชมก็หาไม่ คนที่กราบทูลในเรื่องนี้ รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงออกไปนินทา สีฉูเป้าอวง ซึ่งพื้นเพเดิมเป็นคนเมืองชู มีเสี่ยงเหลียนอาของเขาเป็นขุนนางเมืองชูว่า มิน่าเล่าผู้คนทั้งปวงจึงกล่าวกันว่า เจ้าเมืองชูนั้น แท้จริงเหมือนลิงสวมมงกุฎ ถ้อยคำหยามเหยียดนี้ ลือเรื่องไปจนรู้ถึงหูเสียงหวี เขาเดือดดาลยิ่งนัก จึงมีรับสั่งให้ทหารจับคนผู้นั้น โยนลงกระทะน้ำมัน ที่เดือดพล่านทั้งเป็นทันที เซี่ยงหวี เป็นนักรบที่กล้าวแก่งดุร้ายเอาแต่ใจตนเอง ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็น หรือแผนการของใครทั้งสิ้น แม้แต่ฝันเจิง ที่ปรึกษาคนสนิทคนเดียวของเขา ด้วยเหตุนี้ ขุนศึกและเสนาธิการทหารที่เคยร่วมสมรภูมิกับเซี่ยงหวีในขั้นแรกในชั้นแรกเช่น เสี่ยวเหอจางหลิงเฉินผิง และหันสิ้น ทุกคนจึงผิดใจกับเซี่ยงหวี พากันเอาใจออกห่างไปสวามิภักดิ์ต่อหลิวปันเสียสิ้น แม้ในภายหลัง เซี่ยงหวีนึกเสียดาย พยายามดึงตัวคนเหล่านั้นให้กลับมาใหม่ แต่พระเดชของเซี่ยงหวี ก็ไม่มีความหมายต่อคนเหล่านั้นเท่ากับน้ำใจของหลิวปัน บรรดาคนดีมีฝีมือที่ช่วยให้หลิวปันช่วงชิงบัลลังก์ฉินได้อย่างเด็ดขาด และสามารถทำให้เซี่ยงหวี ฆ่าตัวตายในภายหลังก็คือคนเหล่านั้นนั่นเอง ตำนานคำพังเพยนี้ จึงชี้ให้เห็นถึง ลิงสวมมงกุฎ